ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ 4 ของวันนี้แล้วนะครับ เป็นวัดที่ 3 นะครับ ก็เป็นวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับ หรือวัดพระขาวนะครับ กลางดงนะครับ ปากช่องนครราชสีมานะฮะก็ เคยมาครับแต่ว่านานมากแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจกันครับ แล้วก็ หาถ่ายรูปมาฝากนะครับผม ตอนนี้เราก็เห็นที่จอดด้านบนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีพระพุทธสกลสีมามงคลนะครับ องค์เล็กนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปสักการะข้างบนนะครับ แต่ว่าข้างบนนั้น ไม่แน่ใจว่าขึ้นทางไหนนะครับ ไปครับทางขึ้น 631 ขั้นครับ เราก็จะค่อยๆเริ่มเดินขึ้นไปนะครับ นู่นนะครับจะอยู่ ทางขวามือนะฮะก็จะเป็นทางขึ้นไปข้างบนนะครับไป ก็น่าจะใช้เวลาอยู่กัน สักหน่อยครับ ตอนนี้ก็เที่ยง 57 นะครับ เราก็มาดูว่า เราจะใช้เวลากันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นแรกนะครับ ก็มาสักการะ พยานสิทธาจารย์นะครับ สิงห์ สุนัตโลนะครับ หลวงปู่เมตตาหลวงนะครับ เหนื่อยเหมือนกันครับไม่ได้ทานข้าว แล้วก็ขออภัยนะครับ ในส่วนของ ทางขึ้นนะมีนะด้านซ้ายนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นทางลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว นะครับ หากเรา หันมาข้างหลังนะครับ 631 ขั้นครับ เริ่มได้จากที่นี่ครับ ไป อันนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 6 ศาลานะครับ ศาลาละประมาณ 39 นะครับ แล้วเราก็จะเจอทางเลี้ยวขวาขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้เราก็เห็นฐานพระแล้วนะครับ ก็ไม่ได้นับเนาะว่ามา กี่ขั้นนะครับ น่าจะประมาณ เกือบ500เลยมั้งครับ เพราะว่า ฐานนี้นิดนึงนะครับ ก็มีศาลาให้2ศาลานะครับ เผื่อใครยังไม่ไหวเนาะ ขอนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ จิบน้ำจิบอะไร ตอนนี้เราก็เหนื่อยครับ หลังจากที่อ้วนและไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะฮะ วันนี้ก็ได้มาออกกำลังกายแล้วครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงพระพุทธ ถึงพระองค์ขาวองค์ใหญ่แล้วนะครับ พุทธสีมามงคล นะครับ ปณิธานวัจนะนะครับ พระพุทธศาสนา ยุคการล่วงแล้วเป็นอดีต 2510 พรรษานะครับ ก็เป็น พระพุทธ สกลสีมามงคลชัยนะครับ ก็เป็นประวัตินะครับ เมื่อกี้เราขึ้น เที่ยง 57 นะครับ ถึงบ่ายโมง 17 แล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะลงกันไปนะครับ ก็ลงตอนบ่าย 1:17 นะครับ น่าจะเร็วกว่าขาขึ้นนะครับผม ตอนนี้เราถึงขั้นบันไดก็ บ่าย 1:23 นะครับ ก็ประมาณ 6 นาทีครับขาลง นะครับ เดินเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ